ก็สวัสดีนะคะแฟนๆวันวันบันเทิงทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับหนุ่มๆ LYKN แล้วก็คุณเอสนั่นเองในเรื่องของซีรีส์นะคะ เธมโป้ ซึ่งเป็นการแสดงครั้งแรก วันนี้เรามาชิวๆแต่ว่ากระดาษในมือเยอะมากแต่ว่าชิวๆค่ะ เรามาชิวๆซึ่งรอสักครู่นะคะ ขออภัยด้วยที่เริ่มไลฟ์แบบ ช้าไปนิดนึงแฟนๆ น่าจะแบบว่ารอกันอยู่เนาะก็ใครนะคะที่รอพูดคุยกับหนุ่มๆ ทั้ง หก คนเนี่ยรอสักครู่ค่ะ เดี๋ยวหนุ่มๆ จะมาให้ทุกคนเนี่ยได้พูดคุยสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะพิมพ์คอมเมนต์ต่างๆ เอ่ยๆใดๆ อยากจะพูดคุยกับหนุ่มๆพิมพ์มาได้เลย เดี๋ยวให้ทางพี่ที่หลังบ้านนะคะ ส่งคำถามแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยมาให้ถามหนุ่มๆได้เลย เออมีไหนมีใครรอชมเรื่องนี้อยู่บ้างคะแบบรู้สึกว่าน่าจะเป็นซีรีส์เรื่องแรกนะคะ ของหนุ่มๆ LYKN เลย โอ้โห บอกเลยว่าน่าตื่นเต้นมาก ใครนะคะมีคำถามอะไรพิมพ์รอทิ้งไว้ได้เลย กดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไลฟ์นี้ก็คือเดี๋ยวพูดคุยกับหนุ่มๆทั้ง หก คนแน่นอน เย้ เรื่อง เธมโป้ มีใครรอชมอยู่บ้างกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์มาให้ดูหน่อยได้ไหมคะ เออ รอหนุ่มๆสักครู่ค่ะ อันนี้เป็นแบบน้ำจิ้มเนาะให้ทุกคนเนี่ยได้พิมพ์กันเข้ามาก่อนว่า เอออยากจะดู หรือว่าอยากจะรู้อะไรเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้บ้างนะคะ ทั้งสองแพลตฟอร์มได้ยินเสียงไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงฝากกดไลค์ให้หน่อย เย้ ถ้าใครไม่ได้ยินเสียงแพลตฟอร์มไหนนะคะ บอกได้เลย เดี๋ยวแอดมินช่วยดูให้นะคะ วันนี้อยู่กับแอดมินปิ่นนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำหน้าที่สัมภาษณ์หนุ่มๆแทนทุกคนเลยว่าใครอยากรู้เรื่องอะไรบ้างเนาะ หลักๆก็จะมีพูดคุยเกี่ยวกับซีรีส์นะคะ เธมโป้ นั่นเอง เออ มีใครแบบรอดูความฟินนี้ไหม เห็นเขาว่ามีเคมีดีๆเกิดขึ้นอยู่นะ เห็นเขาว่ามีเคมีดีๆเกิดขึ้นนะคะ แน่นอนว่าน่าดูสุดๆ มานำด้วยนะคะ วิลเลี่ยมเอส แล้วก็แก๊งเพื่อนเลโก้-นัท-ฮงตุ้ย แกะกล่องความสุขแบบสุดฟินเลย นี่ ใครนะคะที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ หรือว่าอยากจะถามอะไรหนุ่มๆ พิมพ์เข้ามาได้เลยแอดมินยินดีนะคะ ถ้ามีเวลาพอเหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาคำถามมาถามหนุ่มๆให้เออ
บางคนบอกว่ามารอแล้วมารอแล้ว
มารอแล้วขอบคุณมากค่ะ ใครนะคะที่กำลังรอหนุ่มๆอยู่ ก็สักครู่เดียว ระหว่างนี้นะคะ สามารถที่จะแบบว่าพิมพ์นะคะ เรื่องของแบบคอมเมนต์หรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรกับหนุ่มๆเนี่ยฝากนะคะ ทุกคนติดแฮชแท็กให้ด้วยแฮชแท็กนะคะ Tempo เอ่อ heart no เป็นแฮชแท็กชื่อซีรีส์ก็ได้ค่ะแฮชแท็ก Tempo นะคะ X วันบันเทิง ฝากด้วยทุกแพลตฟอร์มเลย X แล้วก็เอ่อ X แล้วก็เอ่อทางนี้มีส่งซิกนะคะหนุ่มๆเหมือนจะเข้ามาแล้วทุกคนกดไลค์รัวๆได้เลย ตอนนี้หนุ่มๆกรี๊ดกรี๊ดรอ
เขาบอก เดี๋ยวให้ต่ออยากเขาอยากรู้เกี่ยวกับตัวละครจุนด้วยครับ
ถามร้าน อ๋อตัวละครได้ค่ะ
ได้เลย
เดี๋ยวยังไงถ้ามีเวลาแอดมินจะยิงคำถามให้
เดี๋ยวจะเปิดตัว
โอเค อ๋อ วันนี้เหมือนจะมีคนดูเยอะมากนะคะ ถ้าหนุ่มพร้อมแล้วเข้าได้เลย
สวัสดีค่ะเข้าได้เลยค่ะท่าน
โอเค ขอเสียงต้อนรับให้หนุ่มๆได้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ
ประจำที่ได้เลยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อาค่ะอาค่ะใครโอ้
ได้ก็
น้องน้อมนะคะโอเคค่ะเจ๊ให้ไลฟ์สดอยู่ค่ะโอเคค่ะ
ได้เลย สวัสดีค่ะ อาค่ะให้แฟนๆมอบไมค์ให้เลโก้ได้เลย
ขอ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็เปิดไลฟ์เลยค่ะ
<laughs> ก็รายงานอยู่กับ อยู่กับผมไม่ได้ป่ะแล้วก็ทีมนักแสดงจาก
ซีรีส์ เทมโป้ครับผม
โอเค ก็ก่อนอื่น เออ energy เขาเยอะมากนะ
แล้วคือยืนแล้วทำให้หงนั่งเลยอ่ะ
เก้าอี้มันสูง
ใช่ โอเค ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ ตอนนี้เรามีไลฟ์อยู่กับแฟนๆ ทั้งสองแพลตฟอร์มเลย ไม่ว่าจะเป็น TikTok แล้วก็ Facebook นั่นเองค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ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 
ได้เลยก่อนอื่น นี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะสำหรับ LYKN ในการแสดงซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ครับใช่สำหรับ LYKN ก็ใช่ครับ
ใช่ อ่าเป็นไงคะตื่นเต้นไหมแต่ละคน
ก็เป็นสิ่งใหม่ๆที่เราไม่เคยทำเนาะแล้วก็ได้มาทำแล้วรู้สึกว่าเป็นอีกศาสตร์หนึ่งของของที่เราทำอยู่เลยเพราะว่าปกติเนี่ยตอนแรกมีคนบอกว่าเวลา
อืม อืม
perform เนี่ยมันจะแบบพอเรามาแสดงจะมันจะง่ายหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันคือคนละศาสตร์เลยมันยากมากเพราะว่า
อืม อืม อืมอืม
มันเราต้องเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่แบบที่ไม่ใช่ตัวเราเอาเข้าไปอะไรเงี้ยใช่เราต้องแบบทำความเข้าใจเยอะๆอะไรเงี้ยใช่
อ่า อืม ทุกคนเลยไหมคะตื่นเต้นพอๆกันหมดเลย
จริงๆเรื่องแรกของพวกเราแน่นอนครับว่าต้องตื่นเต้นอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็ไม่เคยทำด้านการแสดงมาก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าดีใจมากที่เราได้ลองทำอะไรอย่างงี้มันเหมือน
เนี่ย มาก่อน อ่าฮะ อืม
ให้เรา up skill ในการ perform ของเราด้วย
อ่า เห็นว่าเรื่องนี้มีเคมีดีๆ เกิดขึ้นอยู่ ถึงแม้ว่าเราจะยกแพ็กกันมา แต่ว่ามีเคมีดีๆหนึ่งคน นั่นก็คือคุณเอส
อ๋อครับ
อืม ใช่ไหมคะ
ใช่
ครับ ใช่ไหม เป็นเคมี
ครับผม
ของทั้งหมดเลยไหม หรือว่าเรามีใครเป็นพิเศษที่เราจับจ้องจ้องมองไว้
จริงๆเอ่อตามตัวเรื่องเนี่ย
อืม
ถ้า มีมา เราเราจะเป็นคนแบบเล่าเรื่องของมาแบบว่า
อ่า
ผ่านตัวละครแล้วว่าแบบเราเจอวงมาได้ยังไงอะไรเงี้ยใช่ครับ
อ่า
แต่ว่าคนที่เราจะ มี conflict ด้วยเยอะที่สุดเนี่ยก็จะเป็นเอ่อเทม
อื
ใช่
ม ก็คือมี conflict กันตั้งแต่เริ่ม มีส่งกำลังใจส่งกำลังใจข้างหลังด้วย ได้เลย ทีนี้อยากรู้แบบเบื้องต้นก่อนเลยว่าแต่ละคนรับบทเป็นใครอะไรยังไงบ้างอ่ะเริ่มที่วิลเลียมก็ได้ค่ะ
ครับวิลเลียมครับเออรับบทเป็นเทมนะครับ
อืม เย้
สวัสดีครับเอสครับรับบทเป็นโป้ครับ
เย้
สวัสดีครับนัทครับ รับบทเป็นจุนครับ
อืม
สวัสดีครับตุ้ยครับ รับบทเปเปอร์ครับ
เย้
สวัสดีครับพงษ์ครับรับบทเป็นดีแลนครับผม
เย้
สวัสดีครับเลโก้ครับ รับบทเป็นนาโนครับ
นี่ประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวมีความเชื่อมโยงกันอะไรยังไงบ้าง คือเราเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เธมโป้ นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรใครพอจะอธิบายให้ได้บ้างคะ
ก็เนื้อเรื่อง เธมโป้ นะครับ HEART That Skips a Beat นะครับ
อืม
มันก็จะเป็นเนื้อเรื่องของวง T-pop วงหนึ่งที่
อ่าอุ๊ยคุ้นคุ้น T-Pop วงหนึ่ง
วงหนึ่งมีจำนวนมีสมาชิกห้าคนครับผม
วงหนึ่ง อ๋อคุ้นคุ้นเกี่ยวกับหมาป่าอะไรอย่างเงี้ยเพอร์เซอ๋อเพอร์เซจบเลย
อะไรอะไรอย่างอะไรอยู่อย่างนั้นอยู่อย่างนั้นเขาก็เป็นวง
อยู่อย่างนั้น
T-pop ที่เรียกว่ากำลังมีชื่อเสียงมากมาก
อืม
ๆ เลยครับ ก็เราก็เตรียมตัวสำหรับคอนเสิร์ตแรกของวงอยู่
อืม
แต่ว่าคราวนี้เหมือนเอ่อทางประธานบริษัทได้ว่าจ้างพนักงานคนหนึ่งครับผมชื่อว่าเอ่อคุณโป้
อ่า อืม อ่า
เขามาเป็นเหมือนตากล้องคอยเก็บสารคดีเรื่องราวของวงนี้
อ่า documentary ใดๆ
โดยที่บอก บอกเอ่อบีฟบีฟบทมาคร่าวๆว่านี่จะเป็นสารคดีสุดท้ายก่อนที่วงจะแตกครับผม
อืม
เอาแล้ว conflict แรก
conflict แรงมากคุณนะเดี๋ยวนะ คือวงกำลังจะมีคอนเสิร์ต แล้วก็กำลังจะ
แต่ว่าหลังจากจบคอนเสิร์ตจะต้องแยกย้าย
โอ้อันนี้ไม่ไม่ไม่อิงเรื่องจริงอะไรใช่ไหมคะ ไม่เอาเนาะไม่เอาเนาะ
ไม่มี
ไม่เอาไม่เอา
เขาเขาเพิ่งประกาศไปเองว่าจะมีคอนเสิร์ตสอง
ว้าคอนเสิร์ตสอง
เพราะฉะนั้นไม่เหมือนแล้ว
อย่าลืมกดบัตรแคนอ่าประมาณนี้เรื่องราวของ conflict อืม
<laughs> ครับผมแล้วก็ มันจะมีมากขึ้นนิดนึงตรงที่เอ่อตัวหัวหน้าวงอย่างพี่เทมเนี่ยเขาได้รับเลือกเป็นเกาหลีชูส
ค่ะ อ่า
เขาเลยต้องจะไปเดบิวต์ที่เกาหลีแต่คราวนี้พี่โป้ดันไปรู้ความลับมาจากเทมว่า ความเป็นจริงแล้วพี่เทมไม่ได้อยากไปเกาหลี ยังอยากทำวงด้วยกันต่อ มันเลยเป็นความเอ่อที่ต้องสู้จากสองฝ่ายจากตัววงแล้วก็ตัวค่ายครับผมแต่ว่าสู้กันไปสู้กันมาเอ้าดันมีเขาเรียกอะอ่าคิมิโนโตะกันเฉย
อืม อืม โอ้ย ว่า
Falling in Love Baby อะไรเงี้ยอ่ะเรื่องนี้อาจจะต้องให้อ่าสองคนหน้าเล่าต่อ
เอ้ย สองคนอ่า ได้สิ
ได้ไหมลองถือไมค์ดู
ได้สิ
โอเค
ลองลองถือไม่ดู ได้สิ สองคนนี้ยังไง เขาปูมาขนาดนี้
ครับก็เหมือนที่เลโก้พูดเลยครับก็คือตอนแรกเหมือนแบบเรามี
อืม
conflict กันแต่ว่า
อืม
เหมือนแบบวงจะแตกนี่แหละแต่ว่าพอจริงๆอ่ะเหมือนพี่โป้เข้ามาแบบด้วยมุม
อืม
ไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรเป็นแบบ
ภายนอกไม่ไม่รู้อะไรแบบ
ค่ะ
outside in มุมคนนอกมองเข้ามาอะไรเงี้ยว่าแบบเออวงก็เป็นวงที่ดังมากๆอยู่ในบริษัทที่ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะ
ก็ดีใจที่ได้เข้ามาทำงานแต่พอได้เข้ามาทำงานปุ๊บมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนที่เรามองออกมาแบบจากภายนอกมองเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้รู้อะไรเยอะขึ้นได้รู้จัก
อืม
member แต่ละคนได้รู้จักวงได้รู้จักบริษัทอะไรเงี้ยครับทำให้มันแบบเกิด
อ่า
conflict อะไรมากมายใช่
อืม ซึ่งความพิเศษในซีรีส์เรื่องนี้ด้วยความที่ LYKN เนาะเป็นวง T-pop ชื่อดังอันดับหนึ่งของประเทศไทยอยู่แล้ว เออ <laughs> แล้วก็รวมกับคุณเอส คือในเรื่องมันก็เกี่ยวกับ T-pop เนาะแสดงว่าในเรื่องมีเต้นมีอะไรอย่างนี้
เรียกว่ามีเป็นบทเพลงเลยดีกว่า
มีมีครับ
เป็นบทเพลงเลย
This choreograph
โอ้ my god ซึ่งแฟนๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะมีเพลงออกมาถูกต้องไหมคะ
ครับผม
โอ้
จะมีหลายบทเพลงอยู่ครับให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็จะเป็นแบบหลายๆแนว
โอ้ย
อะไรอย่างนี้ให้ทุกคนแบบรอฟังเพราะว่ามีเยอะมากๆอะไรฉันรู้ฉันรู้หน้าที่
เป็นอัลบั้มได้เลยไหม
Yes sir.
เย้ คือเราเรายิ้มอย่างเดียวเลย
ครับผมใช่ก็จะมีทั้งเพลงที่น่ารักและเพลงที่เต้นอะไรอย่างเงี้
อืม
อ่
อ
ยครับก็ผสมผสมกัน่
า
า
ไป
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอัลบั้มได้เลยไหม
ฮะ
เยอะเยอะขนาดนั้นไหมคะ
ประมาณสี่ร้อยกว่าเพลง
โอ้เยอะมากเดี๋ยวแฟนๆกด
ครับผม
report ได้เลยอ๋อเราเล่น <laughs> เราเล่น
<laughs> อย่า report ไลฟ์นี้นะครับ
อย่า report อะไร <laughs> ได้โอเคทีนี้เห็นว่า อี พี แรกวันศุกร์ที่สิบสามใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับผม
จะมีดูพร้อมกับแฟนๆด้วย
ใช
ถูกต้อง
อ่านี่ละนี่ละชวนแฟนๆหน่อยว่าอะไรยังไงค่ะ
่ ครับผม ก็อย่างที่ทุกคนรู้เราจะมี first อี พี ให้ทุกคนมาดูพร้อมเรานะครับผมก็จะเปิดขายบัตรวันแรกวันที่หนึ่งธันวาคมเวลา
อืม
สิบโมงนะครับ กดที่ Thai Ticket Major นะครับผมแล้วก็งานจะจัดวันที่
อืม
สิบสาม นะครับธันวาคมนะครับ มาเจอกันได้ที่ เอส เอฟ Cinema ที่ Central World นะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆ เพราะว่านอกจาก
ต้อง
อี พี แรกจะได้ดูพร้อมกันแล้วน่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรอยากให้เราติดตามกันด้วยนะครับผม
ใช่แล้ ว
บอกไว้ว่าแบบวันนั้นคือ อี พี แรกนี่ทุกพวกเราก็อยากดูมาก คือแบบว่าคือเราถ่ายมาแบบมันวันหนึ่งมันไม่ได้ถ่ายแบบ
ใช่
อี พี เดียวจบอะไรเงี้ยเนาะมันถ่ายสลับไปสลับมาก็เลยอยากดูว่าแบบเฮ้ยเราไม่รู้ว่า
อืม
อี พี แรกมันจะตัดอะไรมาใส่บ้าง
อ่า
เพราะว่า trailer เลยไม่รู้ว่าตัดอะไรมาใส่บ้าง
ใช่คือแบบ trailer ก็ตื่นเต้นมากแล้วอะไรเงี้ย
<laughs> ใช่
อืม
ใช่ก็แบบอยากดูแล้ว อี พี แรกแบบยิ่งมีทุกคนมาดูด้วยก็แบบดีใจ
อ่าแล้วเป็นไงปล่อย
ครับผม
trailer ไปแล้วกระแสตอบรับจากแฟนๆเป็นไงบ้างคะ
ก็ปล่อย trailer ไปจริงๆเราก็ตื่นเต้นครับ
อืม
แล้วก็ลุ้นว่าแบบคือผมอะเหมือนตอนนั้นผมไปกินข้าวกับพี่เอสแล้วแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะปล่อย
ใช่ไหม อ่า
trailer แล้วนะแล้วแบบว่าตื่นเต้นมากเหมือนพี่เอสก็บอกว่าเป็นเรื่องแบบห้ามพูดเลยวันนี้เพราะพรุ่งนี้ปล่อยแล้วแบบตื่นเต้นอะไรเงี้ยใช่
อืม
อ๋อ
คือพูดแล้วจะนึกถึงแล้วก็จะนอนไม่หลับอะไรเงี้ยใช่คือผมก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันว่าแบบเอ้ย
อ๋อ
trailer มันจะปล่อยแล้วแล้วเราก็แบบลุ้นกระแสตอบรับอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมคิดว่าทุกคนก็ชอบนะที่แบบว่าดูที่แบบทุกคนแท็กมาอะไรเงี้ยแล้วก็ดีใจที่แบบมีคนแท็กมาแบบว่ารอติดตามรอชมอะไรเงี้ยเทมโปครับผม
อืม อืม อืมเรียกว่าก็คือหนุ่มๆติดตามอยู่ตลอดนะคะว่าแฟนๆเนี่ยเห็นอะไรบ้างเนาะแล้วก็ยังสามารถเข้ามาพูดคุยได้อย่างไลฟ์วันนี้เช่นเดียวกันมีสองแพลตฟ่อร์มนะคะ
ใช
TikTok กับ Facebook ใครที่มีคำถามอะไรถามหนุ่มๆถามเข้ามาได้เลยตอนนี้เออระหว่างนี้พูดคุยเล่นๆรอนิดนึงเบื้องหลังการถ่ายทำ
ครับผม ได้เลย ครับ
เรามีจังหวะที่เรารู้สึกว่าเราจดจำแล้วเราอยากจะเอามาเล่าบ้างไหมแบบความแสบนอกจากที่เราซ้อมกันมาหรือว่าเราคุกคีกับพี่เอสแล้วเราแบบได้ความแปลกใหม่กันเกิดขึ้นจากการถ่ายทำ
ไหนพี่จุนไหม
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ผมเข้าซีนกับพี่เอสดีกว่า
อุ๊ยคีมิโนโตะอันนี้เรามาแย่งชิงปะไม่ไม่โต๊ะหรอไม่โต๊ะ
แม่อันนี้ไม่คิมิโนโตะเท่าไหร่ อันนี้เป็นเรื่องต้องห้าม
<laughs>
เป็นเรื่องต้องห้ามระหว่างผมกับพี่เอส
อุ๊ยแล้วเรา on ได้ใช่ไหมคะ
on ได้ on ได้
อ๋อได้ on ได้ on ได้โอเค
คือผมมันจะมีอยู่ไม่กี่คนที่ผมเข้าซีนด้วยแล้วแบบผมจะหลุดหลุดง่าย
อืม
ซึ่งก็คือพี่เอสนั่นเอง
อืม อืม
ซึ่งเวลาผมพูดแบบในบทอะไรเงี้ย ผมจะมีบางครั้งที่ผมลิ้นพันนิดนึงแบบเวลาออกซีนตอนเช้าเงี้ยสมองยังไม่แล่น
อืม
บทยังไม่เข้าปาก
อือหือ
มันก็จะแบบพูดลิ้นพันนิดนึงแล้วพี่เอสเนี่ยเขาเป็นคนที่เส้นตื้นพอสมควร
เช่นตอนนี้เป็นต้น
ไม่แล้วเขา เขาได้ยินผมแบบพูดผิดนิดนึงอ่ะเขาจะแบบเหมือนแบบหน้าเขาจะไปแล้วแล้วเขาจะมองหน้าผมแล้วเขาจะเลยไปเลยแบบเหมือนไม่ได้มองตามผมแล้วแบบมองทะลุไปแล้วผมรู้เลยว่าเขาหลุดแล้วแล้วผมผมก็แบบพยายามจะไปต่อแต่บางครั้งมันฝืนไม่ไหวผมก็
ค่ะ อืม
หลุดแล้วก็จบ
หลุด แล้วผู้
แล้วก็คัดเลยเอาใหม่
ผู้กำกับก็เลยสั่งคัดเลย อ่า ได้สิได้สิมีการแบ่งไมค์กันนิดนึงไม่ให้หรอกคนกลาง
โอเค ได้เลย
อ๋อเมื่อกี้พี่เก็บไว้คนเดียวสองไม้เลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่ค่อนข้างที่จะห่วงมากเลยตอนนี้
ห่วงเนาะ
โอเคฮะ
เก็บไว้คนเดียวสองไมค์เนื่องจากว่าเรามีสองแพลตฟอร์มไงอุ๊ยหรือว่าเราจะ
อ๋อ
under the sea ใน TikTok กันไหมคะ
ตรงเสื้อเครื่องนอกครับ
อ่า <laughs> ถูกค่ะเราหาเราเอาได้หมดเลย
อ่ะต่อยังไงนะยังไงนะยังไง
นั่นแหละครับผม
อะยังไงนะยังไงนะ
ไม่ก็จะมีแค่พีเอสเนี่ยครับที่ผมเข้าซีนด้วยแล้วผมจะหลุดบ่อยสุด
อืม หลุดที่สุด
อืม
อย่างวิลเลียมนี่คืออยู่ด้วยกันก็คือเล่นกันปกตินะแต่พอเข้าซีนคือ
อ่า
มัน ไม่ค่อยหลุดเท่าไหร่
ไม่ค่อยหลุดอ่า
ใช่เปล่า
บ้างบางครั้งแต่น้อยแต่น้อยกับคุณเยอะสุดแต่ละ
อ๋อ เชื่อ
ไม่คือตอนแรกอะเราตอนแรกมันจะมีซีนที่ เข้าในห้องห้องหนึ่งนี่แหละ
อืม
แล้วแบบเขาอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ค่ะ
แล้วผมเห็นก็ผมผมก็ไปดูอะไรเงี้ยผมอยากเห็นมากเลยอะไรเงี้ยไปดูแล้วเมื่อเช้ามาซีนแรกเลย
อือหือ ค่ะ
แล้วไปดูก็ <laughs> พี่นัทพูดติดอยู่ตรงเดิมติดติดแบบติดติดติด
อะไรเขาว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงสักอย่าง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ไม่ใช่ไม่
เปลี่ยนแปลงมาอันอื่นจริง
มี
<laughs> มีหลายอัน
มีเยอะ
มีมีอะไร
แต่เปลี่ยนแปลงก็ก็ก็โดนอยู่โดนเส้นอยู่เหมือน
ใช่
แล้ว
กัน
มีอะไรอ่ะ
คือ
เปลี่ยนแปลงคือพูดว่าขอโทษค่ะพี่แรกเปลี่ยนแปลงคือพูดว่าอะไรแปลนเปลี่ยน
คือจริงๆมันมันมันต้องพูด
เดี๋ยวนะ
โดนเส้น
มันต้องพูดว่าเปลี่ยนแปลงแต่ผมแบบเหมือนผมพูดเร็วไปแล้วมันเปลี่ยนแปลงแบบเป็นเปลี่ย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 นอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนแปลง อ๋อ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเสียงคุณเอสโดนเส้นหมด
ไม่จริงๆจริงๆอ่ะจะบอกว่าเข้าซีนทีไรเราเราไม่ค่อยหลุดอ่ะถามไปเรียมดิใช่ไหมเราเข้ากันนะพี่ไม่ค่อยหลุดแต่ว่าพอเข้ากับนัดอ่ะ
อ่าใช่ใช่
คือเป็นข้อยกเว้นเลย
นี่เหมือนกัน ไม่ได้
ใครก็ได้ที่เป็น
เนี่ย
อะไรก็ได้เลยแต่ถ้าเป็นนัดเมื่อไหร่ปุ๊บ
หลุด
หลุด
อืม
อ่ะ
ซึ่ง
เอาเอา
ไม่ไม่คือต้องบอกว่ามันเป็นตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้ว
ค่ะ
ที่แบบว่า
มีแวว
มีแววว่าแบบ
เราจะหลุด
คือคือมันจะมีแบบว่าต้องแบบอ่ะสมมติเดินเดินแล้วก็มาเจอกันแล้วก็ต้องแบบจ้องหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมจะ ผมพยายามหลีกพี่นัทที่สุดละแบบเดินออกแบบเจอพี่นัทไปเลี้ยวขวาอะไรเงี้ยคือแบบว่า
อืม
อืม
คือเหมือนผมเคยคุยกับพี่ตุ้ยมั้งว่าถ้าใครเล่นกับพี่นัทได้นะแล้วแบบไม่ขำโคตรเก่งเลย
เก่ง แล้วข้างหลัง
ไม่ใช่พี่นัทเล่นไม่ดีนะครับทุกคนคือไม่ใช่พี่นัทเล่นไม่ดีแต่พอแบบเราสนิทกันอะเวลามองหน้ามันจะมีเรื่องตลกตลกเด้งขึ้นมาเป็นอย่างแรกเลย
ใช่ใช่
ไม่แล้วสีหน้านะเวลาแบบพูดผิดหรือแบบมีอะไรต่างๆที่แบบมันแบบมันจะมีแบบความแบบแก้มยกแบบคิ้วกระตุกหรือแบบ อะไรแบบอะไรอย่างเงี้ยก็แบบอาการมันออกอ่ะ
อาการน่าเสียอาการน่าเสีย
แล้วคือแบบเรารู้ไงว่าแบบพยายามแบบพยนัดพยายามจะ
อืมมาแล้ว
คีบคีบ
ฝืนไปต่ออะพยายามจะคิดแต่แบบ
อืม
ไม่ได้จริง
มัน
บางครั้งมันไม่ไม่ได้จริง
เป็นกับทุกคนเลยไหมคะนัด
เออ แค่นั้น อะไร
เป็นเป็นเป็นคน
นัดคือเข้ากับทุกคนแล้วแบบหมายถึงว่าทุกคนหลุดหมดเลยไหมทั้งเลโก้และคนอื่นๆไม่ค่อย
คนอื่นไม่ค่อยหลุดเนาะ
นี่ว่านี่สมาธิดีอยู่
หลุด เอาอุ้ย
โอ้โหโอเค
เลโก้บอกว่าเลโก้
ขิงขิงเลย
ไปไปเวเก่ง
เลโก้บอกว่าเลโก้สมาธิดี
ดีดีดี
นี่
มีไม่กี่คนครับที่ผมจะหลุด
มีไม่กี่คนอืมถ้าถ้าหลุดปุ๊บแก้มยก
ใช่ แก้มยกคิ้วกระตก
แก้มยก
ตากระตุกเลย
ตากระตกพูดต่อไม่ได้
คือคือแฟนๆถ้าลองสังเกตดูเดี๋ยวรอดูนะคะ ฉากที่นัดเข้ากับสองคนนี้ว่ามีจังหวะกระตุกไหมแล้ว
ไม่แต่ว่าถ้าในเรื่องไม่มีแน่นอนครับผมใช่เพราะว่า
อ๋อไม่มี
เอานั้นมาออกแน่นอน
ไม่ก็อาจจะมี behind the scene หรือเปล่าอะไรก็ต้องรอดู
อ่าใช่ใช่ behind the scene
ได้แต่ยังไงก็คือถ้าทุกคนอยากจะดูความสนุกเหล่านี้ก็อย่าลืมไปดูที่เรื่อง
ThamePo Heart That Skips a Beat ครับผม
อ่านี่แหละ ระหว่างนี้มีใครมีคำถามอะไรเข้ามาไหมคะ
เขาบอกว่าจูนดีแลนเล่า moment ในเรื่องไหนคะ
จูนดีแลน
อ่าจูนดีแลน อ่ะให้ดีแลนเล่าดีกว่า
อ่า
moment อะไร
moment เหรอคะ
อ๋อคือผมด่าเขาบ่อยมากเลยครับเขาชอบทำตัวแบบกระดองกระแดงอะไรอย่างเงี้ย
เออกำลังแรงสไตล์อยู่
เออเขาเป็นแบบ คือตัวจริงไม่ใช่แบบนี้แต่แบบเขาแบบเป็นในเรื่องเป็นคนกระล่อนอะไรเงี้ยแบบว่าแบบเขาเรียกอะไรอะ
เป็นคนเท่
กระล่อนครับ <laughs> ไม่ก็แบบว่าแบบว่า ไปเรื่อยแบบว่าดูแบบ
เป็นคนมั่นใจ
คนมั่นใจ
ผมเป็นกลางอยู่แล้ว
ไม่ก็ไอ้นี่ไง
Yes sir
แต่ว่า
ง่ายๆมันจะเป็นแบบว่าแบบคู่กัดคู่ตีกันอย่างเงี้ยครับในในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่นัทเขาก็จะมีเหมือนขั้วตรงข้ามของเอ่อตัวจุนจะเป็นขั้วตรงข้ามของดีแลนอย่างเงี้ยครับดีแลนเขาจะมีความขี้รำคาญขี้อะไรอย่างเงี้ยพอโดนแย่หน่อยๆก็จะแบบว่านี่อย่าห้ามอย่าห้าม
ใช่ เอาจริงแต่ผมว่ามันเป็นความโรคจิตเล็กน้อยของดิแลนด้วยที่ชอบเห็นมันชอบเห็นมันโดนด่า ชอบเห็นมันแบบทุกข์ทรมานอะไรเงี้ยใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่า insight ในซีรีส์มากแล้ว
เริ่มเศร้าอ๋อไม่กล้าพูด คือตอนนี้นักแสดงก็นั่งแบบเฮ้ยรอดูพร้อม
คือถามได้แต่ตอบได้ไหมอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ใช่
ถามไปก่อนเดี๋ยวตอบทีหลัง
เป็นไลฟ์พวกผมแก้อะไรไม่ได้เลย
จบไลฟ์คือไม่ต้องดูแล้วซีรีส์
จบไลฟ์ผมอาจจะไม่อยู่ในซีรีส์นี้แล้ว
เฮ้ยแล้วทีนี้มีแบบ insight อะไรที่อยากจะ spoil แฟนๆไหมหมายถึงว่าเออหมายถึงว่ารู้สึกว่าอุ้ยฉากเนี้ยแฟนๆห้ามพลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ทั้งเรื่อง
จริงๆผมว่าห้ามพลาดเนี่ยใช่เหมือนที่พี่บอกคือทั้งเรื่องเนี่ยห้ามพลาด
ครับผมคือจริงๆแบบหลายๆฉากอะห้ามพลาดมากๆเพราะว่ามันเห็นตรงเนี้ยหกคนใช่ป่ะแต่ว่านักแสดงในซีรีส์เรื่องเนี้ยมีอีกหลายคนมากๆแล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะมีปมของตัวเอง
ชีวิต อ่า
แล้วก็จะมีปมคนอื่นที่ต้องไปแก้ด้วย
อ่า
เออมันก็เลยแบบว่าโอ้โหพลาดไม่ได้เดี๋ยวจะคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่อง
โอ้ย
ใช่ไหม
น่าติดตามน่าติดตาม
ถูกต้องถูกต้อง
หรือนี่ยังเป็นเหตุผลที่เสาไฟยังไม่หมดประเทศไทย
เพราะว่า
เพราะว่าความสัมพันธ์มันอืมอ่ะอืมมันยังเป็นปมที่ยังแก้ไม่ได้จนกว่าซีรีส์เรื่องนี้จะจบนั่นเองอ้าวเล่น
ไม่ฟังนะตอนนี้ไม่ต้องเข้าฉากก็ขำขำได้ ก็คือเพราะฉะนั้นใครอยากที่จะให้เสาไฟฟ้าในประเทศไทยมันคลายลงรอซีรีส์เรื่อง เธมโป้ จบ เออ มีใครมีคำถามอีกไหมคะ มีกี่ อี พี ร้อยไหม
พูดได้ไหม
โอ้โห
โอ้โหรู้แล้วไม่นึงพูดได้เพราะว่า
ไม่ไม่อยู่นู่นที่รักเออ
ตอนแรกงงว่าพูดได้ไหมแต่พูดได้แล้วเพราะว่ามันมีช่วงที่
อืม
ช่วงเวิร์กช็อปก่อนก่อนจะเปิดกล้อง
เฉลยไปตั้งแต่วัน read through แล้วที่ถ่ายบทลง
ใช่ ใช่ผมถ่ายว่าเอออะไรวะสักอย่างเกี่ยวบทนี่แหละแล้วเขียนว่าแปดถึงสิบสามอ่ะน่าจะรู้แล้วมีสิบสามตอนอะไรสิบสาม
อืม
อี พี ใช่ก็
แล้วก็หลุดเองตั้งแต่แรกเลย
ก็หลุดเอแต่แรกก็เลยแบบ
เราไปถ่าย spoil อยู่แล้ว
เราสาย spoil ทั้งวง
ไม่เป็นไรก็แบบคนจะได้เตรียมตัวไงว่ามันมี
อ่า
period ประมาณนี้อะไรเงี้ยจะได้เตรียมตัวได้อะไรเงี้ย
ความตื่นเต้นความสนุกมันมีทั้งหมด สิบสาม อี พีอ่า
อ่าอาจจะแบบว่า อี พี นี้ของปมของใคร อี พี นี้ปมของใครอะไรเงี้ยก็ลองดูใช่
อืม
ก็จะเป็นสิบสามสัปดาห์ที่อยู่ด้วยกันเต็มๆนะครับผมทุกวันศุกร์บอกได้เลยว่าจะเป็นวันศุกร์ที่ทุกคนรอคอย
โอ้ อ่าอุ้ยเลขเลขน่ารักเหมือนกันนะคะ เริ่มมันตอนแรกวันศุกร์ที่ สิบสาม แล้วก็มีทั้งหมด สิบสาม อี พี
สิบสามเขาบอกเลขไม่ค่อยดีวะ
เออ
Lucky number
Lucky number อุ้ย
Lucky number Lucky number
หรือว่าจะเป็นงวดต่อไป
เฮ้ย
เฮ้ยทุกคนเตรียมตัว
เฮ้ย
ให้คุกกี้
เลย
เฮ้ย
ทำนายกันโอเค
เอ้ยให้คุกกี้ทำนายกัน เอาล่ะ ให้เป็นฝากแฟนๆเลยแล้วกันเนาะว่า เดี๋ยวมีชมรอบแรกพร้อมกัน แล้วก็ซีรีส์ on ทางไหนเมื่อไหร่ย้อนหลังยังไงได้บ้างนะคะอ่ะเป็นหน้าที่บทเดิมเหรอคะบทเดิม
ครับผม
คือในในถ้าในซีรีส์หรือความเป็นจริงเปเปอร์จะมีคนที่ข้อมูลเยอะ
อ๋อ
อ่า
สุด
เขาจะเป็นกลางหน่อย
ตั้งสติก่อน
เอา
เป็นงานเป็นงาน
เรียกว่ามีอีกอาชีพหนึ่งนอกจากศิลปินแน่นอน
เนี่ยอืมตายละ อุ้ยเขาแอบ spoil อ่ะเขาแอบ spoil มองเขาแอบ
ไม่เป็นไร
ครับผม
spoil พี่เลโก้เป็นอะไร
อย่านั่ง regret สิ่งที่ตัวเองพูดอะ
โอเค ครับก็อยากจะฝากซีรีส์นะครับ ThamePo HEART That Skips a Beat นะครับก็ทุกวันศุกร์นะครับผมที่ จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ทางเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ดูย้อนหลังที่แรกได้ทาง Netflix นะครับสามทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ อี พี แรกเราจะมี First อี พี ให้ทุกคนมาดูพร้อมกันด้วยนะครับก็กดบัตรวันแรกนะครับวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์เวลา สิบโมงนะครับผมส่วนงานจะจัดวันที่ สิบสามธันวาคมที่ เอส เอฟ Central World นะครับอยากให้ทุกคนมาเจอกันเยอะๆนะครับเพราะว่าเรามีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูแน่นอน
ว้า
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
โอเค ก็สำหรับวันนี้ เราน่าจะต้องลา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 เหรอคะลาขอลาไม่ขอม้า
ขอลา
ไม่ขอช้าง ไม่
แต่ว่าขอ
อ๋อ อ้าวมีมีมีแฟนๆบอกอีกไม่ไม่ยอมให้ไปอะเนี่ย มีแฟนๆบอกว่าอ้อนหน่อยแบบอ้อนจูหน่อยแบบ
อุ้ย
เรียกว่าต้องขอเอาไมค์ออกจากคนนี้ก่อนเลย
โอ้ผมกำลังจะอ้อนเลย
ไม่ให้อ้อนเหรอ
สัญชาตญาณไปเองโดยอัตโนมัติ
คือเมื่อกี้กำไม้แน่เลยมั้ง
ปึ๊บยิบยกมาทีละ
เมื่อกี้เมื่อกี้อยู่อย่างนี้เลยเลย ฮึบ
ไม่ปล่อย
ผมปกป้องทุกคนอยู่ครับผม
ไหวพริบ
ไม่ปล่อยไม้แล้วโอ้โหกำลังจะอ้อนเลย
ผมปกป้องทุกคนอยู่อ่าอ่าพี่จุนก่อนพี่จุนก่อน
อ่
พี่พี่จูนอ้อน
พี่
า
หน่อย
จุนก่อน
อ่า
พี่จูน
เอาไมค์มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย โอ้โห โถเอ้ย
อ่ะทุกคนโฟกัสได้เลยค่ะ
ขอน่ารักน่ารักมาหมีเขาดูอยู่
ซูมจังหวะนี้แล้วลง Twitter ได้เลย
อย่าลืมมาเจอกับพวกเรานะครับ วันที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับ ที่ เอส เอฟ Cinema นะครับ ผมที่ Central World นะครับ First อี พี นะครับ มาเจอกันเยอะนะ
โอ้ อ
โอ้โหไม่มาไหวหรอออนขนาด
นี่ไม่มาไม่ได้แล้วนะ
เออไม่มาไหวหรอ
อย่าลืมมาเจอจุนนี่นะ
เออ
เอ้ ยจุนนี่
จุนนี่
โอเคค่ะ
ใครต่อดี
เอ้ยใครต่อ
ต้องอ้อนทุกคนเหรอครับ
ต้องอ้อนอ้อนทุกคนได้ไหม
อ๋อ
เฮ้ยไม่พี่เอสอะ
เฮ้ยคุณอยากเก๊กเยอะนี่
อ่ามาเทมมี่เทมมี่
เออ
ฮะ
เทมมี่เทมมี่เร็ว
เอ้ยอยากไม่เอาไม่เอาไม่เอา
นี่
เก๊กเยอะ
ไม่
เร็ว
ไอ้นี่คือใครเตอร์อยู่
มามีเขา
เดี๋ยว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 อันนี้เป็นดัมมี่แล้วตอนนี้
เร็วแบบมีเขารอบดูคุณอ้อนอยู่
เร็วคุณดิวเออ
โอเคครับผม
เออ
ขอไม่เก๊กขอไม่เก๊กขอน่ารักเลยน่ารักเลย
เออ เอ อไม่ได้พูดเพราะบีบอยู่อย่างนั้น
ครับก็เอ่อวันศุกร์ที่ สิบสาม ธันวานี้นะครับผมก็ซีรีส์ได้ on air อี พี แรกแล้วนะผมก็เข้าเอ่อ
ห้าสี่สามสองค่ะ
มาเจอมาดูมาดูด้วยกัน
เสียงสองหน่อยเสียงสอง
เออเออ มองเข้าไปที่กล้องด้วยหัวใจ
เอ่อมาดูพร้อมๆกันนะครับวันที่ สิบสาม ธันวานะครับผมขายบัตรวันที่หนึ่งก็ใครกดบัตรก็ขอให้ได้บัตรนะครับมาดูกันเยอะๆนะครับพวกเราตั้งใจมากจริงๆครับผม
น่ารัก ไปครับ
ไปครับ
เฮ้ยเทมมี่
อ้า
เฮ้ย
โอ้
อ้อนเป็นงานหนักของเราเหรอ
ยากนะครับไม่ค่อยอ้อน
อุ้ย
เฮ้ยเหมือนที่อ้อน
อุ้ย
อ้อนหน่อยลองดูลองดูอ้อนหน่อย
ผมอะ
ผมอ้อนคุณด้วย <laughs> ว่าเมื่อไหร่วะ
ทำเหมือนที่อ้อนผมดิ
อุ้ย
รอรอ ผมอ้อนคุณด้วยเหรอ เฮ้ยไม่รู้บัว
พูดไปเรื่อย
ก็ฝากซีรีส์ เธมโป้ ด้วยนะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจทำมากๆแล้วก็เป็นเรื่องแรกของ ใครของผมนี่แหละ เรื่องของผมนี่แหละ แล้วก็เป็นหลายเรื่องของพี่เอสนะครับแปลกๆว่ะนั่นแหละ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ห้าสี่สามสองหนึ่งมา
ก็ฝากซีรีส์ เธมโป้ ด้วยนะครับผม HEART That Skips a Beat นะครับ ก็เป็นซีรีส์ที่พวกเราตั้งใจทำมากๆนะครับอยากให้ทุกคน ติดตามแล้วก็ดูในทุก อี พี นะครับผมทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านะครับสองทุ่มครึ่งแล้วก็ดูย้อนหลัง Netflix ที่ที่อะไรอ่ะ
Netflix ไง
ที่เอาที่
ที่ Netflix อยู่แล้วใช่แล้วก็สามทุ่มครึ่งครับเวลาสามทุ่มครึ่งใช่
ที่ สามที่ที่สามทุ่มครึ่งไม่ใช่สาม
ที่สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งนะครับผมฝากด้วยนะครับ
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้เขาให้อ้อนคือให้อ้อนมาดู
อืม
first อี พี
ฝากอ๋ออย่าลืมมาดู
อ๋อ
first อี พี นะครับผมเออเราตั้งใจเหมือนกันนะผมตั้งใจมากๆแล้วก็มีโชว์ที่พี่ตุ้ยบอกมาครับว่ามี
เฮ้ย
โชว์พิเศษ
เขาบอกมีอย่างอื่นเขาไม่ได้บอกโชว์โอ้โห
ไม่มีโชว์เพราะไอ้วินเอ้ยไอ้เทไอ้เออเออ
เนี่ย
ก็ First อี พี นะครับ อยากให้ทุกคนมาดูกันเยอะๆบอกเลยว่าพวกเราตั้งใจกันทำมากๆ
ถูกต้อง
คือเป็น อี พี แรกที่เราก็ยังไม่เคยดูแล้วก็จะมาดูพร้อมทุกคนเลยและซึ่งผมบอกเลยว่าการมาดูแบบว่าการมีงานมาดู อี พี ด้วยกันเนี่ยมันจะได้แบบเห็น reaction ของคนอื่นด้วยนะใช
อ่า
ต้องคือเราจริงๆเราอึดอัดมากเพราะพี่พุ่มกับไม่ให้เราไปดู
่
อี พี แบบเขาเขาห่วงมาก อี พี แรก
อ่
ใช่คือ
หนึ่ง
า
ให้มาแบบว่ารอดูพร้อมกันอะไรเงี้ย ซึ่งทุกคนก็ได้มารอดูพร้อมพวกเราด้วย ก็อยากให้มาดูกันเยอะๆนะครับ วันที่ สิบสาม มาเจอกันเยอะๆนะครับ ขอให้กดบัตรได้นะทุกคน
อีกสองคนอีกสองคน
ว้าว
อยากปิดไหม
อืม
อ่ะ
อ๋อมันได้ได้ได้ บอกที่สุดมาก่อน
ครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนคลับพวกเราหรือแฟนคลับพี่เอ็นนะครับอย่าลืมมาดูหนังกับพงนะครับพงไม่อยากดูหนังคนเดียวเลยพงเหงามากๆก็ อย่าอย่าเลี้ยงป๊อปคอร์นกับอย่าเลี้ยงป๊อปคอร์นกับน้ำนะครับ ก็ มาหาพวกเราเยอะนะครับ กดบัตรนะครับ วันที่หนึ่งธันวาคม ตอนเวลาสิบโมงนะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับอย่าลืมอย่าลืมกดบัตรกันเยอะนะครับ แล้วก็ เจอกันนะครับ หน้าโรงหนัง เอส เอฟ Cinema นะครับ เอาเจอกันเอาก็ต้องเจอหน้าโรงเดี๋ยวฉันพาเข้าไป
อ่านี่ล่ะ
โอ้โห คุณวิลเลียมคุณไม่มี skill ในการอ้อนหมาหมีเลยนะครับ
เนี่ยนี่เขายืนเขายืนแล้วนะ
ยืนเนี่ยเหรอ
เขายืน
ยืนเนี่ยเหรอ
คุณจะอยู่ยังไงครับเนี่ย
เออ
โอ้โหคารา
ลองอยู่ให้ได้จริง
อ่าอ่าไป
มาละมาละตัวอ้อนตัวสุดท้ายของเรา
ขอเสียงแตก
ๆ ขอขอขอสำรอกอีกรอบหนึ่งได้ไหมแล้วก็จะจะ
สำรอบ มาละ
ครับยังไงก็ต้องขอฝาก
ไอโก้อย่าเขินตัวเอง
ไม่ไม่น่ารักนี่ชอบนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ยังไม่มีใครว่าอะไรเลย
ใช่นี่ชอบหน้าแดงมาก
ไปต่อไปต่อ
นี่ชอบนะ
ขอ ฝากมันแบนแล้ว ขอฝาก เอ่อซีรีส์ ThamePo HEART That Skips a Beat ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจหัวอกข้างซ้ายเอ่มก้อนเนื้อข้างซ้ายของทุกคนด้วยนะครับผม เพราะว่า เรื่องเป็นซีรีส์ที่เรียกว่าจะสร้าง memories อีกหลาย ๆ อย่างให้กับพวกเราสืบไปนะฮะ ยังไงก็ขอให้ เอ่อวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้เป็น ประสบการณ์ดีๆ ของเราและก็ทุกๆ คนนะครับ ในการมาดูซีรีส์ อี พี แรกของพวกเรา มันจะเป็นผลงานที่พวกเราจะชอบมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าพวกเราเต็มที่มากๆ นะครับ ยังไงวันนั้นหวังว่าเราจะได้มีความสุขกันมากๆ นะครับ แล้วก็ no matter how good you are and no matter what kind of education you are, in the end we need empathy. Thank you.
Yes
ฮะ
เลโก้ทำดีๆเราเป็นดารา
อันนี้มาในม่านดารานะเนี่ย
อันนี้ดาราแล้วค่ะทุกคน น่าร
คือไม่เหัมือนเหรอ
ก
เป็น
เลโก้เขินมาก
เป็นดาราภาคใต้
โอเค โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทั้ง หก คนมาก ๆ นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปเจอกับหนุ่มๆเนาะในวันที่ สิบสาม ธันวาคม เอส เอฟ Cinema หรือว่าที่ Central World นั่นเอง
ใช่ครับ
เย้ โอเคงั้นหนุ่มๆบ๊ายบายแฟนๆได้เลยค่ะ
บ๊ายบาย
ป้าพาย
ติดตามซีรีส์ ThamePo ด้วยนะคะทุกคน
บ๊ายบายปุ้ย บ๊ายบายปุ้ย